สวัสดีค่ะ พวกดิฉันคณะสรพัญญา บ้านแหวนไฟโมแปลกตำบลบ้านแจ้งอำเภอแจ้งคอจังหวัดชัยภูมิ เมื่อนี้ป้าลองก่อนเถิดพระเกียรติคำสอนของพอ และก่อนที่สองก็คือ84พรรษา7รอบค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีกำลังแรงใจพวกคณะ พวกสรพัญญาบ้านแหวนไฟค่ะสวัสดีค่ะ
องค์พ่อหลวงความกว้างประชา เหน็ดเหนื่อยกายา ไม่เคยท้อ
นำเศรษฐกิจ
ให้เพียงพอ รู้พอได้สบาย เกษตรกรรมสวนเลยนา องค์พ่อหลวงนำพาเกษตรไทย สั่งสอนลูกจนถูกใจ พอยิ่งใหญ่ ใน แผ่นดิน
ตั้งให้
นาสวนผสมไม้ขึ้นคง ได้มีกิน พ่อให้ใน แผ่นดินเป็นทรัพย์สินลูกพ่อเพียง เลี้ยงกันมา จนเติบใหญ่ เก็บออมไว้ ไม่สิ้นเปลือง อย่างใจใจ พอเพียงไม่คุ้นเคืองเลี้ยงครอบครัว ทำตามพ่อ กระทนนับทุกคนบ่ลืมตัว ผู้พักไว้ ให้ครอบครัว อย่าได้กลัว ตัวอย่างนี้ องค์พ่อหลวงได้ห่วงหา ทรงเมตตา และปราณี ให้ลูกน้อยได้อยู่ดี ลูกยินดี ได้ลมเย็น ลูกยินดี ได้ลมเย็น แต่ชีที่ พระชันษา เจ็ดรอบมา ไม่วางแผน
ความงามนา
พวกชาวเย็นพอหลวงเป็นศูนย์รวมใจ เถิดไทยองค์ราชา เป็นมิ่งขวัญหลวงเจ้าไทย จะเริ่มปาเกีย ตัววันไหน ข้าพ้องไทยได้เถิดคุณ ด้วยบุญคุณผู้สุดทรงของพระองค์ทรงเกื้อหนุน ได้ของลา แก่ใบบุญไม่เสื่อมสูญลงหัวใจ บารมีพ่อเบ ไพศาลรวยจักรวาล ได้สดใส พ่อเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกสบายลูกหลานไทยได้แทนคุณ หาทางบา ปี
แล่นออกไปฮอดน้องกรุงกับเบิร์ดแล้วน้ำมันอ่ะ100 เดียวนะ
84 ปี บ่เดินตัว
วัดก็ได้เงินป้าไหลดอกเว้ย
ให้ทั่วลา มา
ให้กำลังใจ
เพิ่มบุญด้วยไอ้อุ่นคือรักความดี
ปีหน้ามันก็หน่อยแล้วปีเขาไปมา
ด้วยพระองค์ผู้
ได้100 เดียว
ทรงพระ จงแก้วกล้า เกษมศร
ผมเบิ่งอยู่ครับ
ี จะจงรักและภาคี
นะงานนี้ตามเอาร้านละครั้งไว้ท่านด้วย เลยกัน
ด้วยพระบารมีทรงพระเจริญ
นะ
ขอถวายพระพร ขอพระองค์
ตั้งที่เนี่ย ยังไม่ครบเวลาหรอก ตั้งมาอยู่แขนมาอยู่
ความวิญญา
เริ่ม 11 13
ณขอกราบลา ถึงเวลา สมควรแล้ว
ด้วยคิด
จากการนี้ขอลานี้อันพึงทำ ขอลา ทางพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยดี อันนอบน้อมพร้อมทั้งผู้ มีบุญ ขอเดชะจะได้ ทินนา บูชาที ด้วยดี อันเลื่อมใส ขอรับไป ทั้งวิหาร ขอลา อาจารย์ผู้สมบัติจงอยู่ดี โลกภัยอย่าได้มี สวัสดีทุกท่านเถิด สวัสดีทุกท่านเถิด
ตบมือสวดสวดให้กับคณะแม่บ้านบ้านหอยบ้านไผ่ สวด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 ขอบคุณเด้อแม่เด้อเทพ